การขนส่งการเดินทางถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ก้าวไปข้างหน้า นับตั้งแต่ที่มีการคิดค้นรถยนต์และยานพาหนะเพื่อการขนส่งขึ้นบนโลกนี้ ยางรถก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยานพาหนะเหล่านี้สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน Vee Rubber เป็นผลิตภัณฑ์ยางรถที่อยู่เคียงข้างการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกมากว่าเกือบสี่ทศวรรษ หากเราย้อนเวลากลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นจุดเริ่มต้นถือกำเนิดบริษัท Vee Rubber จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทยางหนึ่งเดียวของไทยในขณะนั้นที่ผลิตยางด้วยแบรนด์ของคนไทย ทั้งนี้ด้วยความที่ผู้บริหารได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย ที่เป็นประเทศผู้ผลิตยางพาราในอันดับต้นๆของโลก จึงทำให้เป็นเรื่องง่ายในการคัดสรรยางพาราที่มีคุณภาพ ทำให้สามารถควบคุมคุณภาพและราคาของยางที่ผลิตได้เป็นที่น่าพึงพอใจ ทำให้ Vee Rubber ผลิตยางรถคุณภาพยืนหยัดในตลาดโลกมาได้กว่า สี่สิบ ปี Vee Rubber ได้มีการขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง จึงได้สร้างกลุ่มธุรกิจขึ้นในนาม Vee Rubber กรุ๊ป ขึ้น เพื่อแบ่งหน้าที่การบริหารองค์กรให้มีคุณภาพ รวดเร็ว และมีศักยภาพสูงสุด ซึ่งในปัจจุบัน Vee Rubber ได้มีการลงทุนกว่า สี่พัน ล้านบาท ในการสร้างโรงงานผลิตยางรถในประเทศไทย ที่ทำหน้าที่ในการผลิตยางรถประเภทต่างๆ ทั้งยางรถยนต์ ยางรถจักรยานยนต์ ยางรถจักรยาน และยางรถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ และได้ขยายกำลังการผลิตในประเทศเวียดนาม เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตรองรับตลาดที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Vee Rubber มีกำลังการผลิตยางรถรวมต่อวันสูงกว่า หนึ่งแสน เส้น Vee Rubber ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของตลาดรถที่มีการขยายตัวในทุกด้าน ทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถเพื่อการพาณิชย์ รถบรรทุก รถอีโค car รถกระบะ และรถ เอส ยู วี ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ที่เติบโตขยายตัวอย่างรวดเร็ว Vee Rubber จึงได้พัฒนายางเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของตลาดรถยนต์ ในปัจจุบัน Vee Rubber มียอดการส่งออกมากกว่า ห้า ล้านเส้นต่อปี สิ่งหนึ่งที่ท้าทายบริษัทผลิตยางรถยนต์ในปัจจุบันนี้ คือสมรรถนะเครื่องยนต์ของรถยนต์ที่มีแรงม้าและแรงบิดสูง รวมไปถึงขนาดของตัวรถที่มีน้ำหนักมากขึ้น Vee Rubber จึงต้องพัฒนายางรองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ ได้มีการออกแบบยางที่มีส่วนผสมพิเศษ และลายดอกยางรถเพื่อให้มีประสิทธิภาพตอบสนองในทุกด้าน ทั้งในแง่ของการยึดเกาะถนน ความเงียบและนุ่มนวลในการขับขี่ เพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกสบายและปลอดภัยแม้ใช้ความเร็วสูง อาทิเช่น เทคโนโลยีของยางรถยนต์ที่ถูกออกแบบลายดอกยางแบบไม่สมมาตร ทำให้ลายดอกยางทั้งด้านนอกและด้านในมีความแตกต่างกัน จึงช่วยทำให้ลดเสียงของยางขณะขับขี่ ลักษณะของดอกยางด้านในที่ช่วยให้การขับขี่ที่แม่นยำ ลดแรงต้านทาน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ลายดอกยางด้านนอกที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการยึดเกาะอย่างมั่นใจ รองรับการเข้าโค้งและรีดน้ำหน้ายางได้เป็นอย่างดี ในขณะขับขี่ที่ถนนเปียก ซึ่งเป็นยางที่ตอบสนองทุกสภาพอากาศ และสภาพภูมิประเทศอื่นๆทั่วโลก Vee Rubber ยังเป็นผู้ผลิตยางที่มีลายดอกยางสำหรับสภาพอากาศที่มีหิมะตกอีกด้วย ถึงแม้ประเทศไทยอันเป็นฐานการผลิตนั้นจะอยู่ในเขตร้อน แต่ Vee Rubber Group มีการเปิดสำนักงานอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยในการวิจัยพัฒนายางในรูปแบบต่างๆ ที่ตอบสนองทุกสภาพภูมิประเทศ และยังเป็นศูนย์จัดจำหน่ายยางในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย สำหรับยางรถบรรทุกและยางรถโดยสาร Vee Rubber ได้มีการออกแบบลายดอกยางเพื่อตอบโจทย์สำหรับรถบรรทุกในพื้นผิวถนนทุกสภาพทั่วโลก และนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Vee Rubber ใส่ใจในการพัฒนายางรถยนต์อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อรองรับตลาดรถที่มีสมรรถนะสูงขึ้น และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเคียงข้างผู้ขับขี่ มุ่งไปสู่อนาคตเคียงข้างกัน ยางรถทุกเส้นของ Vee Rubber ที่เข้าสู่กระบวนการผลิต จะได้รับความใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต และที่สำคัญยังมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ คิว ซี คุณภาพยาง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและตรวจสอบอย่างละเอียด พร้อมทีมห้องวิจัยและพัฒนา รวมไปถึงทีมวิศวกร ที่ทำการตรวจสอบสมรรถนะคุณภาพยางในสายการผลิตกับพัฒนาคิดค้นและทดสอบยางชนิดใหม่ๆ ก่อนที่จะอนุมัติเข้าสู่สายการผลิตอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยันและเพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้น ถึงคุณภาพยางของ Vee Rubber ที่ลูกค้าทุกคนจะได้รับ อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ Vee Rubber ด้วยความที่เป็นองค์กรที่มีความคล่องตัวสูงกว่าผู้ผลิตยางรถรายอื่นๆ จึงทำให้ Vee Rubber สามารถออกแบบยางรุ่นใหม่ๆ และยังผลิตยางรถได้หลากหลายชนิด ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้มากกว่าอีกด้วย Vee Rubber ได้ส่งออกยางกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตในประเทศ และขยายธุรกิจออกไปอย่างทั่วโลก ทั้งตลาดในยุโรป อเมริกาเหนือ ลาตินอเมริกา และอาเซียน โดยมีประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ และมีสำนักงานอยู่ในแคลิฟอร์เนีย และแอตแลนตา Vee Rubber เป็นยางที่ได้รับมาตรฐานจากกรมการขนส่งของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่ได้ประกาศความภาคภูมิใจ ถึงคุณภาพของยางรถไทย ที่ได้รับการยอมรับในต่างประเทศ คือ Vee Rubber ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Tire Business ประเทศสหรัฐอเมริกา ในลำดับที่ หกสิบเก้า ในปี สองพันสิบสอง และยังเป็นผู้ผลิตยางรถหนึ่งเดียวของไทย ที่ติดการจัดอันดับในประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้ Vee Rubber ได้ยืนหยัดมาในธุรกิจยางรถมากว่า สี่ ทศวรรษ รางวัลประกันคุณภาพ รางวัลการส่งออกหรือมาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆที่ได้มา ก็เป็นเพียงปลีกย่อยของความสำเร็จในธุรกิจเท่านั้น ทว่าหัวใจของความมั่นคงของ Vee Rubber นั้น อยู่ที่ความจริงใจที่เรามีให้กับคู่ค้าที่ร่วมธุรกิจกันมา ดังคนในครอบครัว พร้อมก้าวสู่ความสำเร็จไปพร้อมกัน เห็นได้จากผู้ร่วมธุรกิจกันมากว่า สามสิบ ปี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ยังคงเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันเสมอมา จากรุ่นสู่รุ่น จากอดีตสู่ปัจจุบัน และยังคงเคียงข้างกันต่อไปในอนาคต